สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่1เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้ มีเรื่องราวที่มาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของ ปรากฏการณ์ผู้หญิงของไทยเรานะครับ1ใน3เนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาความรุนแรงด้านจิตใจนะครับได้พูดคุยกับคุณภรณี ภู่ประเสริฐผู้อำนวยการ สำนักสนับสนุนภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.นะครับ อีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าขานครับวันนี้เรื่องของปริมาณฝนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนเนี่ยจะต่ำกว่าค่าปกตินะครับแต่ ไม่มีปัญหาต่อน้ำต้นทุนนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานกระทรวงเกษตร และสหกรณ์นะครับในช่วงเล่าขานครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินออมก็สุขลุ้นก็สนุกกับสลากออมสินดิจิทัล1ปี โดยเริ่มออมตั้งแต่200บาทขึ้นไปนะครับมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่1มูลค่า3ล้านบาททุกเดือนนะครับแล้วก็ทางธนาคารได้เพิ่มมูลค่าของรางวัลเลขท้าย ตลอดจนเพิ่มรางวัลพิเศษ รวม80รางวัลนะครับรางวัลละ 100,000 บาทด้วยกันซึ่งการออกรางวัลพิเศษนั้นจะออกทุกๆ3เดือน รวม4ครั้งนะครับครั้งละ20รางวัลซึ่งครั้งที่1ออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวการออกรางวัลครั้งที่2จะออกรางวัลในวันที่16พฤษภาคมการออกรางวัลครั้งที่3จะออกรางวัลในวันที่16สิงหาคมการออกรางวัลครั้งที่4คือวันที่16พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเงินรางวัลที่ได้รับไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็ฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะครับจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังนะครับ รายการเล่าสู่กันฟังจะมอบชุดกระปุกออมสินรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียง2รางวัลเท่านั้นนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบกลับมานะครับในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้ช่องทางแรกเป็น SMS ครับแล้วก็ช่องทางที่2เป็น Facebook Live ทาง SMS นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังในอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ กิจกรรมวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีว่า เมื่อเร็วๆนี้นะครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้มอบชุดตั้งตัว ในโครงการรฟม.ปั้นอาชีพปีที่3ชงดีมีกำไรนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน10รายด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับทวนอีกครั้งครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้มอบชุดตั้งตัวในโครงการรฟม.ปั้นอาชีพปีที่3ชงดีมีกำไรสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน10รายด้วยกัน นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่า โครงการรฟม.ปั้นอาชีพปีที่3ชงดีมีกำไรเนี่ยนะครับ ได้มีผู้ผ่านการคัดเลือกไปแล้วซึ่งรฟม.ได้มอบชุดตั้งตัวเพื่อให้ไปตั้งตัวในหลังจากที่ผ่านการอบรมไปแล้วเนี่ยนะครับคำถามคือมีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์จากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณกาญจนาพันวิราชด้วยนะครับนามสกุลผิดขออภัยด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของหญิงไทย1ใน3ต้องเผชิญกับปัญหาความรุนแรงด้านจิตใจนะครับพูดคุยกับคุณภรณี ภู่ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับภรณีครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์ค่ะ
กับสถานการณ์ด้านจิตใจกับผู้หญิงไทยเราเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ภาพรวมเนี่ยคิดว่ามีการนำเสนอข่าวในเรื่องความรุนแรงเยอะมากเลยนะคะในช่วงปีที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งทางสสสเนี่ยเก็บข้อมูลก็พบว่าปีหนึ่งก็มีการนำเสนอข่าวด้านนี้ประมาณ300กว่าข่าวซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องฆ่ากันตาย
อืม ครับ
ในครอบครัวนะคะรองลงมาอาจจะเป็นเรื่องฆ่าตัวตายแล้วก็ความรุนแรงทางเพศอะค่ะ ซึ่งจากสถิติแล้วเนี่ย ของส่วนที่น่าเชื่อถือน่าจะเป็นของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักของประเทศในการดูแลเรื่องนี้บอกว่าสถิติประมาณ
ครับ
1,500 กว่ารายต่อปีที่มีการถูกกระทำความรุนแรงแล้วก็ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยขึ้นเป็น2เท่า
ครับ
ก็คือ 3,000 กว่าคนต่อปีนะคะ ทั้งที่ตัวเลขส่วนใหญ่เนี่ยต้องเรียนคุณพีรพัฒน์ว่า 82% คนจะไม่ไปแจ้งหรือดำเนินคดีคือเก็บเอาไว้เงียบๆนะคะ
อืม ฮะ
82% แล้วก็ตามตัวเลขยังคงเหมือนเดิมนะคะว่าผู้หญิง1ใน3เคยถูกกระทำความรุนแรง
ครับ
ดูน่ากลัวนะคะ
1 ใน 3นี่เยอะนะฮะเดินมา3คนนี่1 คนเลยนะอืม
ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ในระดับโลกนะคะข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกก็บอกเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ ครับ
ว่าผู้หญิงประมาณ 136 ล้านคนทั่วโลกถูกกระทำความรุนแรง เพราะฉะนั้นตัวเลขเดียวกันสอดคล้องกันกับในประเทศไทยค่ะ
ครับครับทีนี้เพื่อความเข้าใจให้ตรงกันเนี่ยคุณภรณีครับผมขออนุญาตนิยามคำว่าความรุนแรงก่อนได้ไหมฮะในนิยามของภรณีหมายถึงอะไร
ค่ะการกระทำความรุนแรงมีหลายระดับนะคะแต่ว่าด้านที่อาจจะเบาที่สุดแต่ก็พบเจอบ่อยที่สุดเนี่ยก็เป็นการถูกกระทำความรุนแรงด้านจิตใจ
ใช่ครับ จิตใจ
แล้วลองลงมาค่อยเป็นร่างกายนะคะจิตใจที่ว่าเนี่ยเรา
ครับ อ๋อ
ถูกว่าด่าทอให้รู้สึกแย่หรืออับอายเนี่ยก็เป็นเรื่องความรุนแรงแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องนี้แน่นอนว่าเราจะไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะเราก็
ฮะ ใช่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  ฮะ
เจ็บแต่ก็เก็บเอาไว้ในใจนะคะหรือว่าทำลายข้าวของฉุนเฉียวหรือแม้แต่การเย็นชาใส่กันและกันเนี่ย
อ๋อนี่ก็ใช่เหรอฮะอ๋อ
ใช่ค่ะนับรวมเป็นการถูกกระทำความรุนแรงทุกเมื่อนะคะ
อืม ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจตรงกันปุ๊บก็แปลว่าถ้าจะไม่ให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นเลยเนี่ยมันก็ต้องคุยกันปกติมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะส่วน
โอ้โหไม่ง่ายนะคุณภรณี
แรง <laughs> ที่เป็นที่ประจักษ์เลยเนี่ยก็พวกทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะตาม
<laughs> อ่าใช่อันนั้นชัดเจนใช่
ภาพเนี่ยถ้าไม่ข่มขืนก็ต้องตบต่อยเตะอะไรพวกนี้ค่ะ
ฮะฮะ
เป็นการทำร้ายร่างกายกันก็จะเป็นความรุนแรงที่สาหัสมากค่ะ
อืม ครับถ้าเกิดแบ่งเป็นร่างกายกับจิตใจเนี่ยตัวเลขของร่างกายหรือว่าสถานการณ์ของร่างกายการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันน้อยลงบ้างไหมฮะในสังคมปัจจุบันนี้
ไม่ได้น้อยลงนะ
ไม่น้อยเลยเหรอฮะโอ้
ค่ะแต่สถิติการแจ้งความเนี่ยก็ยังคงน้อยเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้คนละเรื่องกันนะ
ก็ <laughs> ใช่ค่ะ
บางทีเขาไม่แจ้งความใช่ไหม
ก็คือ เพราะว่าอาจจะไม่เชื่อว่าแจ้งความแล้วเนี่ยกลับมาบ้านแล้วมันจะได้รับการแก้ไขในระยะยาวนะคะ
ฮะฮะ ครับ อ๋อ
หรือถ้าเกิดคิดไปไม่สุดว่ายังไงซะเราก็ต้องอยู่กับคนคนนี้ต่อไป
ฮะ
เราอาจจะเลือกที่จะไม่แจ้งความแม้จะถูกกระทำความรุนแรงอย่างต่อเนื่องก็ตามค่ะ
อืม แสดงว่าปัญหายังเป็นจุดเดิมๆอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
<laughs> ทีนี้เราจะทำยังไงที่จะลดปัญหาตรงนี้ได้คงไม่ได้หมายถึงเฉพาะ ผู้หญิงอย่างเดียวละผู้ชายด้วยผู้ชายตัวดีเลยใช่ไหมฮะ
แต่ ผู้ชายเป็นผู้กระทำมากกว่ามั้งคะ
ใช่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 มีไม่พูดถึงว่าถ้าเกิดความเดี๋ยวคอมเมนต์เรื่องจิตใจอะไรนี่มันอาจจะไปกระทบสองฝ่ายได้ไง
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
แต่ถ้าเกิดกรณีความรุนแรงทางร่างกายเนี่ยผู้ชายเป็นฝ่ายกระทำส่วนมากเป็นส่วนมากร้อยละร้อยแล้วมั้งฮะร้อยละ90อ่ะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะจากสถิติพบว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหรือผู้ที่แข็งแรงในครอบครัวคนที่อ่อนแอกว่าในครอบครัวเนี่ยก็มีทั้งผู้หญิง
ใช่ ครับ
ผู้สูงอายุหรือคนพิการหรือแม้แต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศกลุ่มที่มีเรียกว่าอัตลักษณ์ทับซ้อนต่างๆนะคะที่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เขาต้องอ่อนแอกว่าเนี่ยมักจะถูกกระทำความรุนแรงหรืออาจจะวัดจากการหารายได้
อืม ครับ อืม หารายได้นะ
ก็ได้นะคะคนที่เป็นหลักเนี่ยคนที่หารายได้ในครอบครัวที่เป็นหลักมักจะไม่ถูกกระทำความรุนแรงเมื่อเทียบกับคนที่เรียกว่าพึ่งพาคนอื่นในทางเศรษฐกิจ
อ๋อ ฮะฮะ ครับ
ในทางร่างกายก็ยังต้องให้เขาช่วยอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่า อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะถูกกระทำความรุนแรงมีโอกาสถูกกระทำความรุนแรงมากกว่าค่ะ
อืม ครับทีนี้วิธีการที่เราจะแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยควรจะทำยังไงฮะ
มีหลายเรื่องเลยค่ะในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยก็มี แนวทางเหมือนกันนะคะของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงสาธารณสุขแม้แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็มีแนวนโยบายออกมาป้องกันและลดปัญหาความรุนแรงแล้วแต่อย่างไรก็ตามแม้จะมีนโยบายที่ดีเจ้าหน้าที่ก็เต็มที่ในส่วนที่ออกแบบมาตรการต่างๆครอบครัวชุมชนค่ะ
ครับ ครับ
คิดว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะคุณพีรพัฒน์ที่จะช่วยป้องกันปัญหานี้ช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ
อืม
มีการเฝ้าระวังกันเองของคนที่เรียกว่าอยู่ในชุมชนเดียวกันเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย
ครับ
เห็นสัญญาณก่อนทางสสส.เนี่ยก็สนับสนุนให้เกิดคู่มือพวกนี้ด้วยนะคะในชุมชนที่สนใจหรือว่าเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ต้องจัดการเนี่ยจะมีระดับเขียวเหลืองแดงให้ดูว่าถ้าเริ่มเสียงดังออกมาจากบ้านแล้ว
อืม
ก็ต้อง เตือนครั้งที่หนึ่งอาจจะต้องเป็นสีเหลืองแล้วค่ะว่าบ้านนี้ต้องช่วยกันดูนะ
ฮะ
ทีๆเข้าเสียงดังบ่อยๆเข้าเริ่มได้ยินเสียงของตกแตกกระจายหรือว่าเริ่มซึมออกมาคนสมาชิกในบ้านมีภาวะซึมเศร้าหรือว่ามีรอยฟกช้ำออกมาเนี่ยต้องช่วยกันดูค่ะช่วยกันสอดส่องอย่าปล่อยให้คนที่เป็นเหยื่อหรือถูกกระทำเนี่ยกระทำซ้ำจนกระทั่งเรามาพูดทีหลังว่าเสียใจที่ไม่ได้ช่วยเขาตั้งแต่วันนั้นวันที่อยู่ในภาวะสีเหลืองจนกระทั่งเกิดภาวะสีแดงก็คือ
ครับ อืม อืม
ต้องนำส่งโรงพยาบาลแล้วหรือว่าเกิดเหตุที่เราไม่อยากให้เกิดแล้วอะค่ะ
ครับ ครับโอ้โหอย่างนี้ถ้าวิธีปฏิบัติเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับเพื่อนบ้านก่อนไหมฮะ
ค่ะคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงในกรณีชุมชนนะคะอาจจะจัดการกันง่ายมีรูปแบบอบอุ้มดูแลกันแต่คนที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะทั่วไปเนี่ยก็อาจจะต้องตระหนักถึงความสำคัญเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาของผู้ถูกกระทำหรือเหยื่ออย่างเดียว
จะเข้าไปยังไง ฮะใช่ใช่ ครับ
อย่างเช่นในสถิติของเราก็พบว่า1ใน3ของคนที่ใช้ระบบขนส่งสาธารณะ
อ่า
ก็เจอค่ะผู้หญิงที่ใช้ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ย1ใน3ก็เยอะอีกเช่นกันค่ะที่ถูก
อืม
คุกคามทางเพศ รถเมล์เนี่ยพบเยอะที่สุดนะคะรองลงมาก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็แท็กซี่รถตู้รถไฟฟ้าเจอหมดค่ะที่จะถูกกระทำเรียกว่าคุกคามละกันค่ะอาจจะไม่ถึงขั้นกระทำความรุนแรงอะไรเท่าไหร่นะคะแต่สถิติพวกนี้ก็ไม่ควรเกิดแล้วก็ทุกคนช่วยกันป้องปรามเฝ้าระวังได้ค่ะ
อืม ครับ ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าคนนั้นเป็นลูกเป็นหลานเราหรือว่าเป็นคนที่เขาไม่ควรจะถูกกระทำแล้วเราก็พยายามจะสื่อสารนะคะว่าผู้ที่ถูกกระทำเองเนี่ย ควรกล้าที่จะร้องขอความช่วยเหลือ
อืม
กล้าที่จะส่งเสียงออกมาแม้จะเป็นเด็กนะคะในโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ควรจะแนะนำน้องๆผู้หญิงนะคะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นอย่างเงียบอย่าร้องไห้อยู่ลำพังหากจะส่งเสียงออกมาขอความช่วยเหลือก็จะทำให้คนอื่นกล้าที่จะเข้าไปให้การช่วยเหลือมากขึ้นค่ะ
ครับ อืมง่ายไหมฮะไม่ง่ายนะฮะฟังดูแล้ว
แต่ยังก็ต้องกล้าแล้วก็รู้สึกว่านั่นเป็นสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ไม่ควรปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ลุกลามขึ้นค่ะ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องสิทธิ์เนี่ยเราจะทำยังไงให้น้องๆผู้หญิงเขาเข้าอกเข้าใจว่าเขามีสิทธิ์แบบนี้ฮะคุณภรณี
ค่ะต้องช่วยกันสื่อสารนะคะคุณพีรพัฒน์ก็มีคนฟังเยอะนะคะก็เชียร์ค่ะให้ช่วยกันกระตุ้นให้กำลังใจนะคะแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยอาจจะช่วยได้ในแง่การรับฟังทำความเข้าใจ
ครับ ครับ
กับคนที่เป็นเหยื่อในสถานการณ์นั้นนะคะอย่าไปซ้ำเติมเขาอย่าไปตั้งคำถามพอน้องร้องไห้มาอย่าไปตั้งคำถามว่าอ้าวแต่งตัวโป๊หรือเปล่าถ้าเจอ
อืม อ๋อ
แบบนี้อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะอาจจะไม่กล้าเล่ายิ่งกว่าเดิมหรือเอาไปอยู่ที่เปลี่ยวทำไมคือไม่ใครอยากให้เกิดเหตุการณ์พวกนั้นแล้วเมื่อมันเกิดแล้วเนี่ยการรับฟังทำความเข้าใจแล้วก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องน่าจะเป็นการป้องกันในอนาคตแต่ณตรงหน้าเนี่ยอาจจะต้องช่วยเยียวยาความรู้สึกกันด้วยค่ะ
เออ ครับ ครับหมายถึงว่าตัวน้องๆเองที่ประสบเหตุถ้าเกิดป้องกันตัวเองได้ก็จะเป็นการดีนะเบื้องต้นก่อนใช่ไหมฮะตามนั้นก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดมันเกิดเหตุแล้วอันนี้คือเรื่องของการแก้ปัญหากันละต้องคุยกันละ
ค่ะ
อืมครับแล้วการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุเนี่ยเราควรจะมีหลักในการสังเกตสังกาอะไรบ้างไหมครับบนนี้ครับ
ค่ะก็จะมีมุมที่ต้องดูแลเยอะค่ะอย่างที่เรียนว่าถ้าในชุมชนเนี่ยเริ่มเสียงดังขึ้นมาหรือการขัดขืนไม่เต็มใจทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ควรจะเข้าไปแทรกแซงนะคะ
ครับ อืม
ก็เรื่องของผัวเมียใช่ไหมคะเราได้ยินเรื่องแบบนี้บ่อยๆแต่ฝ่ายถูกกระทำ
ใช่ ชาวบ้านไม่เกี่ยว
<laughs> ถ้าฝ่ายถูกกระทำเขายืนยันว่าไม่ใช่เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะเพราะว่าถ้าผู้กระทำเป็นคนปฏิเสธการเข้าไปแทรกแซงเนี่ยมันอาจจะ
อืม ครับ
เป็นการอ้าง ว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวเราก็จะเห็นหลายกรณีที่แม้ว่าผู้ถูกกระทำจะยืนยันว่าไม่รู้จักไม่เกี่ยวข้องแต่คนก็ยังไม่กล้าช่วยแม้จะอยู่ในพื้นที่
ใช่ใช่
สาธารณะก็ตามค่ะ
<laughs> อันนี้พูดกันแบบเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันเนี่ยบางทีก็
ค่ะ
คือเขาเรียกอะไรฮะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะเป็นหมานะฮะเอาขอโทษนะฮะไม่ได้ต่อว่าแต่ว่าเข้าใจว่าคุณพรณีคงจะเคยได้ยินคำนี้นะฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับว่าเราเข้าไปช่วยเปิดปุ๊บพอเขาดีกันมาเนี่ยเขาก็เราก็เป็นใครอ่ะ
ค่ะ
เคยเจอใช่ไหมครับเคสแบบนี้
ได้แจ้งว่าเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำเนี่ยควรจะยืนยัน หนักแน่นหน่อยกล้าที่จะพูด
หนักแน่นหน่อย
ค่ะว่าไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขาหรือว่ายินดีรับความช่วยเหลือนะคะถ้าอย่างนั้นทำให้คนช่วยเนี่ยมั่นใจแล้วกล้าเข้าไปช่วยมากขึ้นค่ะ
ครับ ฮะ อืม ครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติมีโอกาสนะครับเกิดต้องไปเจอแบบว่าเพื่อนบ้านแล้วเขามีปัญหาเนี่ยเราค่อยๆค่อยๆคุยกับเขาได้ไหมฮะว่ามันมีหนทางอะไรบ้างที่พอจะ บรรเทาความรุนแรงได้บ้างเนี่ยพอจะคุยได้ไหมฮะอันนี้
แน่นอนเลยค่ะคือถ้าความสัมพันธ์ในระดับชุมชนดีเนี่ยมันจะไม่เกิดเหตุใหญ่โตนะคะ
ครับ อ่าฮะ
การเข้าไปคุยที่คุณพีรพัฒน์พูดนี่เป็นคำแนะนำที่ถูกต้องเลยค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าไม่มีหน้าที่กว่าจะถึงเจ้าหน้าที่มาคุยเนี่ยไม่ได้ดีไปกว่า คนที่คุ้นเคยกันที่เราเชื่อใจกันคุยเองนะคะคือถ้าเพื่อนบ้านคุยได้คุยก่อนไม่ต้องไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะช่วยในฐานะผู้ใหญ่เพื่อนกัน
อืม อืม ครับ
น่าจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีและความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันได้ถ้าเรื่องถึงเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยแสดงว่ามันลุกลามบานปลายไปมากแล้วอะค่ะ
ฮะ
แล้วก็ความสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาเขาก็ต้องตัดสินตามที่ เห็นที่มีหลักฐานนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นคนละเรื่องกันเลยค่ะ
ฮะ อืมครับแต่ณวันนี้เนี่ยถ้าสมมติเรื่องราวมันเลยเถิดไปจนกระทั่งว่าต้องกลายเป็นคดีความอะไรขึ้นมาเนี่ยหลักของกฎหมายบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ถือว่าเข้มข้นนะคะแต่ว่าถ้าเราก็มักจะได้ยินเรื่องการประนีประนอมให้ยอมความกัน
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นก่อนใช่ไหมขั้นต้น จะคุยกันอย่างนั้นก่อน
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จบเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าสองคนยังต้องเจอกันอีกหรือว่าทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำยังต้องมีความสัมพันธ์กันต่อไปเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็จะยิ่งลำบากถ้าใช้กฎหมายเข้ามาแทรกแซงก่อนนะคะ
อ๋อครับ
ก็ไปต่อกันยากนะคะแต่ถ้าไม่เจอกันแล้วเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจใช้กฎหมายมาช่วยค่ะ
อ๋อ อันนั้นง่ายหน่อยใช่ แสดงว่าต้องรัฐศาสตร์มาก่อนทำไงก็ได้ให้เขาอยู่ด้วยกันให้ได้ก่อนใช่ไหมครับผมสมมติอย่างนี้แล้วกันเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมหนึ่งกรณีสมมติว่าประเภทชอบเตะเมียโชว์เพื่อนอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บังเอิญว่า ฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะทนได้อยู่แต่ว่าเราอาจจะมีเพื่อนบ้านมีกรรมวิธีในการพูดคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เจ้าหน้าที่มาส่องดูก่อนถ้าเกิดเห็นพฤติกรรมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเข้าไปเกลี้ยกล่อมแล้วเอาผู้ชายคนเนี้ยไปเข้าสู่โรงเรียนหรือว่าไปอบรมไปอะไรทำนองนี้ยังได้ไหมฮะยังทำได้อยู่ไหมฮะตอนนี้
ค่ะกระบวนการในชุมชนมีเรื่องพวกนี้ค่ะอาจจะ
มีใช่ไหมฮะอืม
ไม่เข้มข้นไม่ตึงขนาดที่ต้องเรียกว่าไปอบรมค่ะแค่คุยกัน
ครับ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 
ให้ผู้ใหญ่ในพื้นที่คุยกันนะคะคุยแบบผู้ชายหรือคุยแบบใช้กุศโลบายแบบอื่นตามแต่ชุมชนจะเห็นสมควรเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทในพื้นที่แล้วก็สถานการณ์นั้นๆ
แค่คุยกัน ฮะ ครับ อ๋อเข้าใจแล้วแต่รุนแรงถึงขั้นไหนถึงจะต้องเป็นคดีความขึ้นมา <laughs> ต้องไปคุยให้เจ้าหน้าที่ไปเป็นตัวกลางในการห้ามศึกเนี่ยฮะ
เมื่อฝ่ายถูกกระทำเขาไม่โอเคแล้ว
ไม่โอเคแล้วอันนั้นโอ้โหนั่นคือรุนแรงแล้วนะคุณวรณี
ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วอะค่ะก็ต้องเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าทนไม่ไหวแล้วแล้วก็ขอหย่าก็ไม่หย่าขอเลิกก็ไม่เลิกทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
ขอให้หยุดทำแบบนั้นก็ไม่หยุด
ให้หยุดทำก็ไม่ทำก็ไม่หยุด ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บถึงจะเข้าสู่กระบวนการแล้วจำเป็นไหมครับว่าผู้เสียหายเนี่ยจะต้องเป็นคนเริ่มต้นในการเข้าสู่กระบวนการก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะก็จะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะซึ่งผู้เสียหายก็จะต้องไปร้องทุกข์ก่อนว่าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เจ้าตัวน่าจะตัดสินใจที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ดีที่สุดอะค่ะค่ะ
ฮะ อันนั้นคือต้องเหลืออดจริงๆใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ต้องเหลืออดไปก็ได้นะคะ ถ้าเกิด
ผมกลัวอย่างนี้ไงคุณภรณีว่า
อยากใช้กระบวนการทางกฎหมายเข้ามา
เดี๋ยวพอไปเจอตำรวจเขาก็เอาหน้าหยวนกันเรื่องของผัวเมียอะไรทำนองนี้กลับบ้านเหมือนเดิมอีกแล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาไงคุณภรณี
ค่ะ คนของเรา
โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ใหญ่เนี่ยก็มักจะไม่เลือกทางนั้นใช่ไหมคะ ถึงได้บอกว่า
ครับ
82% เนี่ยไม่บอกใครเลยด้วยซ้ำไป
ไม่บอกใครเลย
เก็บไว้อายเขา คือนอกจากอายเจ้าหน้าที่รู้สึกเสียเวลา
อายเขา
แล้วก็ไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย บางคนก็รู้สึกว่าไปไม่ได้ไม่มีตังค์อ่ะ
ครับ
ก็จะไปแจ้งความแล้วต้องเดินทางไปต้องอยู่เข้ากระบวนการเป็นปีค่ะ
เสียเวลาด้วย
ค่ะ ก็เลือกที่จะไม่เข้าสู่กระบวนการนะคะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเพื่อนบ้านครอบครัวในครอบครัวน่าจะมีส่วนสำคัญที่จะป้องปรามก่อนที่ปัญหามันจะบานปลายค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้ปีหน้าเนี่ยผมจะต้องมาคุยกับคุณภรณีเรื่องนี้อีกฮะ
ค่ะ อย่างที่เรียนค่ะว่าต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลคนใกล้ชิดนะคะ
เป็นหูเป็นตา
เราเชื่อว่าหลายคนคงมีประสบการณ์ที่คนที่รู้จักของเราเนี่ยก็เคย
ครับ
เป็นผู้ถูกกระทำ
ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยป้องกันหรือลดปัญหานี้ ไม่ให้สถิติมันหนักยิ่งกว่าปัจจุบันตามที่เรียนตอนต้นค่ะ
ครับ
ปีละ 3,000 หรือ1 ใน 3 ของผู้หญิง มันเยอะเกินไปแล้วค่ะ
เยอะเกินไปครับมีสายด่วนสายอะไรที่พอจะบอกกล่าวก็ได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ของกรมสุขภาพจิตนะคะ หรือว่า 1300 ของกระทรวงพม.
ครับ
ที่รับแจ้งเรื่องราวร้องเรียนต่างๆค่ะ
อ๋อครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับคุณภรณี
ค่ะ
ภู่ประเสริฐนะครับผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะครับ1300ยังไงก็เราอาจจะเป็นเพื่อนบ้านหรือว่าเป็นผู้ประสบเหตุโดยตรงหรือว่าเรารู้เราเห็นเรื่องแบบนี้มาเนี่ยโทรปรึกษาหารือกันได้เดี๋ยวเขาจะมีกรรมวิธีนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลแต่ว่าแต่ละเคสแต่ละเคสอาจจะมีกรรมวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นลองให้ข้อมูลเขาดูกันแล้วกันเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าขานนะครับวันนี้เรื่องของปริมาณฝนที่คาดว่าจะต่ำกว่าปกติ ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนนี้นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงเล่าขานนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามคุณผู้ฟังว่า โครงการรฟม.ปั้นอาชีพปีที่3ชงดีมีกำไรเนี่ยนะครับ ทางรฟม.ได้ ทำการคัดเลือกผู้ที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วพร้อมกับมีการมอบชุดตั้งตัว ให้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกแล้วด้วยเช่นกันนะครับคำถามคือมีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ